New Balance FuelCell SC Elite V ห้า ครับ คำถามเลยนะครับว่ารองเท้าคู่นี้เหมาะกับใครนะครับ บอกเลยว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยเหมาะกับคนที่กำลังมองหารองเท้าที่เอาไว้วิ่งแข่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้าเค สิบเค ยี่สิบเอ็ดเค หรือ สี่สิบสองเค นะครับ ซึ่งที่เขาพัฒนามาจาก วี สี่ นะครับ ก็คือรูปร่างที่ดูเพรียวลง และที่สำคัญนะครับ ก็คือวัสดุตัวโฟม midsole นะครับ ใช้วัสดุที่ชื่อว่า PEBA แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้ามาอัดอยู่ในนี้เลย แต่สำหรับ PEBA ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า FuelCell นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุที่ทาง New Balance เนี่ยคิดค้นมาเองผสมขึ้นมาเอง แล้วก็นุ่มเด้งตอบสนองได้ดีและเบาด้วย ซึ่ง midsole ตัวนี้นะครับจะให้เป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือ full length นะครับของ midsole ที่เป็น PEBA ที่ชื่อว่า FuelCell นะครับ บางคนจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมีรอยแยกนะครับ ซึ่งรอยแยกตัวนี้ก็คือนี่เลย Energy Arc นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ที่ช่วยดีดเด้งคืนแรงส่ง ส่งพลังให้กับนักวิ่งด้วย ซึ่งถ้าตัวนี้ไม่มีคาร์บอนนะครับ character ของรองเท้าเนี่ยจะทำให้แบบมันนุ่มยวบ แล้วก็อาจจะดีดเด้งเนี่ยอาจจะไม่ทันใจกับนักวิ่งนั่นเอง Upper นะครับเป็นผ้า mesh ทั้งผืนเลย เรียกได้ว่าเป็นผ้า mesh ที่บางเบาแล้วก็แข็งแรงทนทานนะเนี่ย drop จะต่างกับตัวที่แล้ว ตัวนี้จะเป็น drop แปดนะครับส้นเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบ นะครับแล้วก็ปลายอยู่ที่ สามสิบสอง เรียกได้ว่าอยู่ในกฎของการวิ่งมาราธอนนะครับไม่เกิน สี่สิบมิลลิเมตรสำหรับ outsole นะครับตัวนี้เนี่ยจะบางลงนะครับจากอันที่แล้วเนี่ยรุ่นที่แล้วจะจะอยู่ที่ สองจุดห้า มิลแต่ตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้า มิลนะครับแล้วก็วัสดุของบริเวณ outsole เนี่ยส้นเนี่ยจะหนากว่าบริเวณปลายเท้านะครับซึ่ง สอง ตัวนี้จะใช้วัสดุคนละแบบกันนะครับแต่ว่ายึดเกาะได้ดีแน่นอนสำหรับน้ำหนักคู่นี้นะครับก็อยู่ที่ สองร้อย แบบ สิบ กรัมนิดๆนะครับบอกเลยว่าเบามากตัวนี้เบากว่าตัวที่แล้วเยอะเลยสำหรับราคารองเท้า New Balance FuelCell SC Elite V ห้า ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับเรียกได้ว่าเป็นราคาที่อยู่ในแบบ range super shoe รองเท้าส่วนใหญ่เลยนะ ที่มีคาร์บอนก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ